สวัสดีครับ พี่ยูโรจากช่อง Euro Channel วันนี้พี่จะพามาเล่นเกม Roblox นะครับ วันนี้เป็นเกมภัยพิบัตินะ มาดูกันว่าเราจะได้ด่านไหน ไปเลย
Let's be friends.
โอ้ เป็น ลานตู้คอนเทนเนอร์นะ
I love scanning.
ภัยพิบัติ กำลังใกล้เข้ามา
I love.
มาดูกันครับ ว่าวันนี้เราจะเจอกับภัยพิบัติอะไร ในนี้คืออะไรนะ อ๋อ เป็นโรงงานครับ เป็นโรงงาน โอ้ เพื่อนไปฝั่งนู้นละ เราต้องดูก่อนว่าภัยพิบัติคืออะไรครับ อุ้ย ฝนตก ฝนตก ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วยังไงต่อ น้ำท่วมฉับพลัน ขึ้นที่สูง ขึ้นที่สูง ปีนก่อน ปีน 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 เอ้ย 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 ขยับซ้ายหน่อย ปีน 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 โอเค อ่ะ รอดูครับ น้ำท่วมไหม โอเค น้ำท่วมละ เราอยู่ที่สูงละ หวังว่าจะปลอดภัยนะ <laughs> นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นน้ำท่วมต้องขึ้นที่สูงนะ เฮ้ย โอ้ย สงสัยมีคนตกนะ มีเสียงคนตก เฮ้ย เหลืออีกสามสิบวินะ ถ้าเราอยู่รอดได้ภายในสามสิบวินี้ เฮ้ย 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 คนนี้มาถือค้อนไล่เรา <laughs> เฮ้ย ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นล้ม อ้าว ฝั่งนู้นเสาเขาล้มไปแล้ว แล้วฝั่งเรา ฝั่งเรา นั่นไง ฝั่งเราก็ล้ม โอ้ my god เรียบร้อยครับ ตายเลย <laughs> นี่พอเราตายเรากลายไปเป็นผีได้นะ เป็นผีน้อยเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย ไปดูเพื่อนๆเล่น จบแล้ว โอ้ย สาขึ้นที่สูงแล้ว แต่มันล้มครับ เสามันล้ม อ้าวโห พี่คนนี้ตัวสูงจัง <laughs> พี่คนนี้ตัวสูงจังเลย พี่โลบ็อกเซนทูเนี่ยนะ ไหนดูซิ เราจะได้ด่านไหน ได้ด่านไหน ไปด่านไหนครับ ให้โหวตใหม่ อ่า ว้าว ไหนดูซิ เป็นอะไรอ่ะ คฤหาสน์ญี่ปุ่นเหรอ อ๋อ เรือนจำไหม เหมือนจะเป็นเรือนจำ เรือนจำนะครับ ที่ไว้ขังนักโทษเนี่ย เราเข้าไปดู เนี่ย อันเนี้ยเป็นโรงอาหาร โรงอาหารนะ อย่างอันเนี้ยเป็นที่อะไร ที่เยี่ยมคน คน โอ้ ที่เยี่ยม โอ้ ถ่ายได้ด้วยเหรอ ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปนักโทษครับ ถ่ายรูปนักโทษ โอ้ย แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวต้องออกไปนอกตึก ต้องออกไปนอกตึก โอ้ my god แผ่นดินไหวออกไปนอกตึกครับ โอ้ แผ่นดินไหวออกมานอกตึกนะโอ้ยเกือบแล้วแม่ตึกถล่ม ดูสิน้องๆดูสิโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวตึกตรงนี้มันจะพังหมดเลยนะ แผ่นดินไหว เราต้องออกมาอยู่ห่างๆก่อนครับ ขนาดต้นไม้ยังล้มอ่ะโอ้ก้อนหิน โอ้ เนี่ยมันตัวมันสั่นเลยเห็นไหมสั่นไปหมดเลยแผ่นดินไหว โอ้ดูดิโอ้ก้อนหินตึกกระจกร่วงหมดเลย เหลือเวลาอีกสี่สิบแปดวินะครับ เราต้องพยายามเอาตัวรอดไว้เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ อ๋อ โอ้โอ้โอ้ เนี่ยมันโยกไปโยกมานะฮะน้องๆเล่นอ่ะเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ยนี่พี่ปล่อยมือเลยนะปล่อยจอยดูสิ เนี่ยพอปล่อยจอยตัวมันโยกไปโยกมา นี่มันเดินเองนะเนี่ยอ่ะปล่อยปล่อยเนี่ยพี่ปล่อยมือละ <laughs> ถล่มใกล้หมดแล้วดูสิโอ้โหแผ่นดินไหว โอ้ยเราต้องหลบเศษด้วยเราต้องหลบเศษโอ้ โอ้ โอ้ยเหลือสิบวิเอาตัวรอดให้ได้กระโดดไปเรื่อยๆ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  <laughs> อีกสามสองหนึ่ง รอดแล้วโอเค อ่าอย่างเงี้ยครับรอดแล้วชโยชโย อ่าอีกสิบห้าวิให้เลือกด่านครับโหวตด่านกันมีสวนสนุก อะไรอะ Tropical Resort อันนี้น่าจะเป็นอะไรไซต์ก่อสร้างไหม จรวดอ๋อด่านจรวดอะยากเอาด่านจรวดดีกว่า นี่ <laughs> ขี่คอเลย อ่ะมาเดี๋ยวเล่นอีกด่านหนึ่งนะ โอ้นี่ครับเห็นไหมจรวด เป็นฐานปล่อยจรวดนะ ก็จะมีตึกด้านซ้ายสูงๆแล้วก็ฐานปล่อยจรวด จรวดนี่อืม เราขึ้นไปไม่ได้นะ แต่ต้องลองดู ขึ้นตรงนี้ก่อน เราต้องดูก่อนว่าภัยพิบัติคืออะไร ขึ้นที่สูงไหมน้ำท่วมแม่เลย น้ำท่วมไหม น้ำท่วมมาต้องรีบขึ้นข้างบนครับ น้ำท่วมโอ้มีลิฟต์ด้วยนะ กดลิฟต์ได้ไหม พี่ครับไปด้วยครับ ลิฟต์ครับ เปิดลิฟต์หน่อยครับ จะแวะรับไหมอ่ะโอ้ลิฟต์ไม่รับอ่ะ แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปครับ ไปต่อไปต่อ ไปชั้นด่านฟ้านะ อ้าว <laughs> เปิดลิฟต์จะมาแต่ไม่เป็นไรครับเดินขึ้นก็ได้ ไปเลยไปเลยไปเลยไปชั้นบนนะ นี่ไงถึงชั้นบนแล้ว ไหนดูสิน้ำท่วมไหม โอ้มองไม่เห็นเลยเลยข้างล่างโอ้ โอ้หวาดเสียวนะสูงอ่ะโอ้โห โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม เราอยู่บนนี้ครับแล้วเราก็จะรอดนะ น้องๆอยากให้พี่ลองกระโดดลงไปไหมกระโดดจากตึกลงไป <laughs> เดี๋ยวรอเหลือสักสามวิ เดี๋ยวพี่จะกระโดดเลย เอาไหม เอาละเก้าแปดเจ็ดหกห้าไปเลยแล้วกันนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปอ่ะ โอ้ อ้าว หัวหลุดอะโถ <laughs> ตายเลยอ่ะยังเมื่อกี้คือไม่ผ่านนะครับ ตาย โอ้ย <laughs> แย่เลย มามาอีกด่านนึง อีกด่านนึง ไปเล่นกันอีกด่านหนึ่งอันนี้ด่านอะไรอ่ะ เขามาโหวตอันนี้กันเนี่ย โอ้สิบโหวต เป็นด่าน Tropical Resort นะครับ มีมีคนขี่คอด้วย โอ้ อ่า นี่ครับ เป็นรีสอร์ทนะ เป็นรีสอร์ท เป็นที่เที่ยว ที่เที่ยวเกาะอย่างเงี้ยครับ เนี่ย โอ้ มี มีบ้านเยอะเลย บ้านริมทะเลเยอะเลย อุ้ย มีสระว่ายน้ำด้วย ว่ายน้ำเลย บุ๋ม <laughs> ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค ฝนตกแล้ว อย่าบอกนะ น้ำท่วม เปล่า เสียงหวอมา เสียงหวอมา ทำไม ทำไม ภัยพิบัติคือ ภัยพิบัติ พายุทอร์นาโด แล้วเราต้องไปไหนอะ พายุทอร์นาโดออกจากบ้านใช่ไหมเพื่อนๆ โอ้ หนีสิครับ พายุทอร์นาโด พายุทอร์นาโด นี่คือที่ไหนอะ โอ้ โอ้โห พายุมา พายุมา นี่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  โอ้ พายุมา พายุมา โอ้ พายุมา พายุมา โอ้ย เราลองเข้าบ้านเล็กๆไหม เข้าบ้านเล็กๆก่อน ดูสิ พายุมาไหม พายุมันจะมาหาเราไหมเนี่ย โอ้ดูสิ โอ้ย พายุทอร์นาโด โอ้ต้นมงต้นไม้บินไปหมดเลย ดูสิ เออ รู้ละ เราต้องคอยวิ่งหนีมัน โอ้ดูสิ มันพัดต้นมงต้นไม้ก้อนหิน เอาบ้านไปแล้ว บ้านไปแล้ว โอ้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย อย่ามาทางนี้ โอ้ พี่ปีนต้นมะพร้าวได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห สุดยอดเลย เราต้องอยู่ห่างๆพายุไว้นะครับ เดี๋ยวอีกสิบเก้าวิ โอ้โอ้ต้นไม้ โอ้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 หนีเข้าบ้านดีกว่า หนีเข้าบ้านดีกว่า หนีเข้าบ้าน หนีเข้าบ้าน บ้านนี้น่าจะไม่มานะ พายุน่าจะไม่มาตรงบ้านริมทะเล มาไหมเฮ้ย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  มันลงไปในนั้นอยู่ <laughs> รอดแล้วชโย เนี่ยครับ เกมภัยพิบัตินะ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ ถ้าน้องๆชอบนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดติดตามพี่ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาเล่นเกมอื่นให้ดูอีกครับผม ขอบคุณครับ